เด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณพี่ยูเด้อพี่น้องขอบคุณเปิดการมองเห็นให้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทั้งนอกทั้งทั่วโลกทั่วไทยเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขึ้นสองบ้านพี่น้องป้าเดือนขึ้นสองบ้านเอาเอาบ้านนี้ขึ้นบ้านนี้ขึ้นบ่โดนดอกขึ้นยี่สิบนาทีป้าเดือนก็ขึ้นสองบ้านไว้ก่อน <laughs> น้องหมวยเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวป้าเดือนลงไลฟ์ป้าเดือนสิไปอั่นคอมเมนต์ให้หลายๆคลิปหลายๆอันนั้นอันเที่ยงนี้ป้าเดือนนั่นเบิดเน็ตบ่บ่ทันได้ไปเติมเน็ตอยู่เครื่องใหญ่ก็บ่ทันไปเติมอยู่เขาแจ้งค่าเน็ตค่าหยังมาแล้วป้าเดือนยังบ่ทันนั่นนะบ่ทันได้เงินเดือนอยู่เลยบ่ทันได้ไปเฮ็ดอิหยังได้อยู่นี่รอเงินอยู่อันนี้มิดซีรีอยู่นี่เห็นบ่เครื่องนี้เฮ็ดบ่ได้เลยเพราะว่าเบิดอันนี้ก็บ่ทันไปเติมอยู่เติมไล่ๆกันเด้บัดนี้เติมเติมเน็ตเติมไล่ๆกันเขาแจ้งมาเบิดซุเครื่องแล้วเติมเน็ตไล่ๆกันล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อเช้ากินยาไปน้อลืมจักยากินบ่กินลืมแรงไปพี่น้องนี่มัน อื้อ เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ยอือฮึสู้สู้ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะให้ Google ก็บ่ไปเฮ็ดหยังก็บ่ไปบ่ได้เลยสวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะลุงมิตรขอบคุณหลายๆเด้อลุงมิตร <laughs> อัน LINE อั่น เครื่องใหญ่ข้อยจักว่าเป็นหยังอยู่ซื่อก็หลุดออก ข้อยได้มื้อเช้านี้ข้อยได้ไปจิ้มหาผู้นั้นจิ้มหาผู้นี้เอา รับเป็นเพื่อนข้อยแหน่เด้อ LINE ข้อยหลุดจั่งว่า หวัดดีค่ะ อั่น น้าทิดเคนขอบคุณหลายหลายเด้อน้าทิดเคนมาเป็น อั่น กำลังแรงใจให้ โทรศัพท์ข้อยจักเป็นอิหยังเดี๋ยวนี้ หลุดหน้าหลุดหลัง เครื่องใหญ่ข้อยก็ อั่น LINE หลุดจั่งว่าอยู่ซื่อซื่อก็ LINE หลุด เขาเฮ็ดระบบอิหยังใหม่อีกบุนี่ ขอบคุณหลายหลายเด้อน้าทิดเคน เจ้าบ่ทันได้ไปแล่นรถอยู่ติ ขอบคุณหลายหลายเด้อ อั่น ขึ้นสอง อั่น เคียงพี่น้อง ขึ้นสองเคียง เคียง เคียงพู้นก็ขึ้น ลุงมิตรก็สวัสดีทุกบ้านเด้อ ลุงมิตรสวัสดีทุกบ้าน แต่ว่ากินข้าวมาแล้วจักข้อยกินยาบ่กินยาข้อยลืมอยู่ คันสิกินอีกข้อยก็ย้านมันบีบหัวใจข้อยเลยบ่กล้ากิน เอาไว้มื้อวันจั่งค่อยกินใหม่ เพราะว่ามื้อวันนั้นก็เป็นเวลากินยาข้อยอีก กินยามื้อละสามเที่ยพี่น้องเอ้ย สั่วสินั่น คันบ่กินก็บ่ได้ เพราะว่าลูกเขาเฮ็ดมาให้กิน อั่น ทางบ้านก็ป่วนปั่นข้อยล่ะปวดแต่หัว มื้อเช้าข้อยโทรไปหาแม่ข้อยละว่ามาเด้อมาเด้อพะนะ คันแม่บ่ลุกขึ้นสองมื้อก็แสดงว่าแม่ตายว่านี่แหม <laughs> ข้อยบ่จักคำสิเว้านำ <laughs> คันบ่เห็นเปิดเรือนออกมา <laughs> เรือนข้อยแฮ่งเป็นประตูลัดอย่างดีเนาะ ผู้ใดเข้าไปเบิ่งคลิปก็เห็นดอก คันเขามา อั่น หน้าบ้านคันบ่มีผู้ใดเข้าไปได้ เพราะว่าเรือนข้อยมันล้อมรั้วอย่างดีเนาะ ล้อมรั้วแล้วเฮ็ดประตูอย่างดี แม่ข้อยล่ะ อั่น เว้าจั่งซั้นน่ะ โอ๊ย ข้อยบ่จักคำสิเว้านำอีแม่ คัน อั่น บ่เห็นเปิดประ